คงกระพันก็อยู่ที่ศีล เมตตาก็อยู่ที่ศีล แคล้วคลาดก็อยู่ที่ศีล เสน่ห์ก็อยู่ที่ศีล อะไรก็ดีถ้าถือศีลห้าได้ ของดีมีอยู่ที่ตัวเอง อะไรก็ไม่ขลังเท่าศีล ของดีอยู่ที่คนดี อยู่ที่ศีล หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ เรื่องของเวรกรรมวันนี้เป็นเรื่องของคนมีของเล่นไสยศาสตร์อาคมค่ะ เรื่องนี้ผู้เล่าเล่าให้ฟังว่า เมื่อตอนที่พ่อปู่หมอนาคไปบวชที่วัดโชติทายการามราชบุรี หรือวัดที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดโชนั่นเอง ท่านก็ได้เรียนวิชาจากพ่อปู่หมอนาค เรียนไว้ได้ทั้งหมด การบวชเพื่อให้กุศลตกอยู่แก่บิดามารดา และพ่อปู่หมอนาคผู้เป็นอาจารย์ เมื่อบวชแล้วก็ได้กุฏิที่อยู่ต่างหาก จากหมู่กุฏิอื่นที่พ่อปู่หมอนาคชอบ ได้เอากระดานฝาโลงผีของผีตายทั้งกลมมานอนทับ ท่านว่าเพื่อพิสูจน์อาคมทางการปราบผี ปรากฏว่าคืนที่สามเจ้าของโลงก็มา มาส่งเสียงขับไล่ก่อน แล้วก็ถึงได้มาเปิดมุ้งเข้ามาหลอกหลอน แต่ว่าพ่อปู่เนี่ยกลับไม่กลัว ได้แต่ป้องกันตัว เพราะว่าผีตัวเนี้ยดุมาก เมื่อทำอะไรไม่ได้ทั้งสองฝ่าย พ่อปู่หมอนาคก็ตั้งใจแผ่เมตตา บอกกับผีทั้งกลมว่า เอานาเอานา นิดนิดหน่อยหน่อยเอง เอาเถอะ จะทำบุญอุทิศไปให้ ไปเถอะไปเถอะ แล้วจะเอาฝากระดานไปคืนให้ พ่อปู่ก็เลยรอดมาได้ พ่อปู่บอกว่าหากเรารู้ว่าอาคมของเราอ่ะสู้ไม่ได้ อย่าไปทำร้ายเขา แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้เขา ทำบุญให้กับเขา เขาก็ไม่เล่นงานเรา เขาเรียกว่าถอยหลังออกจากมุมอับ มีหลวงตาอยู่รูปหนึ่งชื่อว่าหลวงตาเพ็งเนี่ย เป็นพระหมอทางไสยศาสตร์เหมือนกัน เห็นพ่อปู่หมอนาคที่เป็นพระหนุ่ม แต่เอากระดานฝาโลงผีมานอนได้ ก็อยากจะอวดว่าข้าก็แน่เหมือนกัน ก็เลยไปเอาฝากระดานโลงผีของเสือสิงห์ที่ถูกตำรวจยิงตายแล้ว เขาเอามาฝากไว้ในโกดังมานอนทับบ้าง ปรากฏว่าเช้าวันที่สี่มีผู้ไปพังกุฏิเพื่อดูว่าหลวงตายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเกือบจะเพลแล้วแต่ยังไม่เปิดกุฏิออกมา ภาพที่เห็นก็คือหลวงตาเพ็งนอนตายอยู่บนกระดานโลงผี มีเลือดออกทางทวารทั้งเก้า ตำรวจมาตรวจสอบปรากฏว่าไม่มีหลักฐานการเข้าออก ไม่มีลายนิ้วมือคนร้าย ไม่มีร่องรอยอะไรที่ผิดปกติ ก็เลยพลิกศพพร้อมกับแพทย์ออกใบมรณบัตรว่าเส้นเลือดในสมองแตกตาย พ่อปู่บอกว่าผีเสือเสงน่ะมันเอาตาย เพราะว่าไปขืนสู้กับมัน หลวงตาแกไม่รู้ว่าพ่อปู่หมอนาคเนี่ยทำความตกลงกับผีตายทั้งกลมว่าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ก็เลยหลับหูหลับตาสู้ ก็เลยตายเนี่ยแหละ เขาว่าไม่ประมาณฝีมือตัวเอง พอพ่อปู่สึกออกไปแล้วก็เป็นคนคุมท่าเรือที่บางนกแขวก การเป็นนักเลงคุมท่าเรือต้องคุมลูกน้องให้อยู่ ทำให้ลูกน้องหนังเหนียวเพื่อต่อกรกับพวกนักเลงต่างถิ่น ที่ทำการของเรือเมอยู่บนบก ทำบ้านไม้ใต้ถุนสูงมองเห็นท่าเรือได้ถนัด งานที่คนคุมทำก็คือจัดคนบริการขนของขึ้นลงเรือ เก็บค่าจอดเรือเทียบท่า คอยป้องกันคนงานจากฝ่ายตรงข้ามมาแย่งงานขนของ เรียกว่าหากไม่แน่จริงแล้วคุมไม่ได้ ท่าเรือก็มีเจ้าท่า คือนายทุนที่ทำการให้จอดเรือ คอยดูแลเรื่องการเงิน ส่วนพ่อปู่ก็คุมเรื่องความปลอดภัย รวมไปถึงการฉกชิงวิ่งราว หรือว่าขโมยของที่ขนขึ้นขนลงในเรือทุกวัน พ่อปู่จะไปดูแลโดยนั่งอยู่บนที่ทำการ คอยดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าโนรี ชื่อเหมือนกับผู้หญิง แต่ว่าเป็นนักเลงที่มีกิตติศัพท์ทางบู๊ไม่เป็นสองรองใคร นายโนรีเนี่ยเคยมาเสนอให้การคุ้มครองท่าเรือแทนพ่อปู่ โดยเสนอเงินค่าตอบแทนที่ต่ำกว่า แต่ว่าเจ้าของไม่ยอมเอออด้วย นายโนรีก็เลยส่งคนมาก่อกวน เริ่มด้วยการส่งคนมาล้วงกระเป๋าก่อน เพื่อทำให้ท่าเรือเกิดความไม่ปลอดภัย เรือจะได้ไม่มาจอด และผู้โดยสารก็จะไปขึ้นที่ท่าเรืออื่นที่มีความปลอดภัยกว่า พ่อปู่ก็ลงไปดูเอง ที่สุดก็พบตัวการที่มีอยู่สี่ห้าคนสลับหน้ากันมา พ่อปู่ก็เรียกลูกน้องมาสั่ง พวกมึงอะคอยดูสำลีชุบยาแดงของกูจะสลัดติดเสื้อไอ้พวกนักเลงพวกนี้นะ พอมันได้ของอะมันจะรีบเดินหนีออกไปปะปนกับผู้คน มันจะทำงานกันเป็นทีม ทีมละสองคน กูจะสลัดยาแดงไว้ทั้งคู่ ไอ้คนล้วงเนี่ยจะเอาเงินและทรัพย์สินที่ล้วงแล้วเนี่ยไปให้อีกคนหนึ่งเก็บไว้ เพราะว่าหากคนเอะอะโดนจับได้ ก็ค้นหาของกลางไม่เจอ ก็ทำอะไรมันไม่ได้ พอมึงเห็นไอ้สองคนนั้นน่ะแล้วก็รวบตัวไว้เลย แล้วก็ค้นตัวเอาของคืนให้เจ้าของเขาไป ส่วนไอ้พวกวายร้ายน่ะไม่ต้องส่งตำรวจ กระทืบมันให้อ่วมก่อน แล้วค่อยปล่อยตัวมันไป พวกนักล้วงโดนแผนเข้าป่วนก็ไม่กล้ามาก่อกวน ทำเอานายโนรีแค้นแทบคลั่ง เปลี่ยนแผนก่อกวนใหม่ คราวเนี้ยแกล้งเดินชนแล้วก็หาเรื่องคนที่ขึ้นลงเรือ ลงไม้ลงมือทำเป็นทะเลาะวิวาท ตำรวจจับแล้วก็ได้แค่ปรับ ทำให้คนที่ขึ้นลงเรือเกิดความรำคาญ พ่อปู่ก็ใช้แผนเดิม คือประกบตัวพวกนักเลงของนายโนรี แล้วก็หาเรื่องมันก่อน จากนั้นค่อยอัดแล้วก็หามออกไปทิ้งนอกท่าเรือ สุดท้ายนายโนรีก็ส่งนักเลงมา ยี่สิบ คนมาก่อกวน แล้วชกต่อยตีรันฟันแทงกับพวกลูกน้องของพ่อปู่อย่างอุตรุด พ่อปู่เห็นเหตุการณ์ก็เลยปลุกตัวเองโดยใช้วิชาลิงลมกระโดดลงมาจากชั้นบนเหมือนเหาะลงมากลางวงเลย ใช้ตะพดในมือหวดลูกน้องของนายโนรีมันเจอแบบนี้เข้าก็นอนหัวแตกกันเป็นระนาวกำลังใจของลูกน้องพ่อปู่ก็มากขึ้นก็เลยไล่ตีพวกของนายโนรีกระเจิงไปในลักษณะที่บอบช้ำกันไปทั่วหน้านายโนรีก็ประกาศว่าจะต้องเล่นงานพ่อปู่ให้ได้ นายโนรีท้าพ่อปู่มาเดี่ยวกันตัวต่อตัวโดยที่นายโนรียังไม่รู้เลยว่ากำลังเผชิญหน้ากับจอมอาคมที่ไม่ใช่เก่งแค่ด้านหมอผีอย่างเดียวแต่ว่าเก่งด้านอื่นแบบครบเครื่อง เมื่อกำหนดสถานที่แล้วก็ไปพบกัน มีลูกน้องทั้งสองฝ่ายมาล้อมวงดูลูกพี่เขาประลองฝีมือกันโดยเริ่มที่เชิงมวยก่อนพ่อปู่บอกว่าคราวนี้ไม่ต้องยืดเยื้อก็เลยใช้ธนูมือเสกกำปั้นเพื่อจะล้มนายโนรีลงให้ได้ เพราะว่านายโนรีเนี่ยตัวใหญ่กว่าตัวล่ำดำมืดเลยเพราะว่าสักยันต์การเตะต่อยเป็นไปอย่างดุเดือดนายโนรีโดนบ้างพ่อปู่โดนบ้างเหมือนสาดน้ำใส่กัน หน้านายโนรีเละกว่าพ่อปู่ พ่อปู่เสกธนูมือโดยทำทีเป็นชกพลาดแล้วก็หมุนตัวเสกคาถาธนูมือลงไปที่กำปั้นขวา พอนายโนรีเข้าคลุกในย่ามใจพ่อปู่พ่อปู่ก็ตุ้ยพุงกระทิเข้าดังอึกอึกนายโนรีสะดุ้งตัวงอเป็นกุ้งเลยล้มลงกับพื้นของเก่าทั้งที่เป็นก้อนทั้งที่เป็นน้ำทะลักออกมาจนเปลอะเลอะส่งกลิ่นเหม็นไปหมดนอนตาค้างเหมือนกับคนหมดลมหายใจพ่อปู่ต้องเรียกหาน้ำมาเสกแล้วลดลงไปที่หัวของนายโนรีจึงได้สติ ลูกน้องก็ช่วยกันหามไปที่บ้านของเก่าไหลไปตลอดทางพ่อปู่กลับบ้านทุกอย่างสงบเพราะว่านายโนรีเนี่ยนอนรักษาตัวอยู่เจ็ดวันจนเดินเหินได้ สิ่งแรกที่แกทำก็คือมาหาพ่อปู่ที่บ้านพ่อปู่ก็เตรียมพร้อมรับมือลูกศิษย์ลูกหาก็มากันเต็มบ้าน นายโนรีมาถึงก็มานั่งใกล้พ่อปู่แกก็เอ่ยคำแรกว่า พี่หมอนาคผมมาแพ้วิชาพี่อาจารย์ผมบอกว่าผมมาโดนธนูมือหากพี่หมอนาคไม่เสกน้ำมนต์รดหัวผมผมก็คงตายไปแล้วผมจึงรู้ว่าพี่แค่สั่งสอนผมเท่านั้นมิน่าตอนที่พี่ตุ้ยท้องผมเนี่ยผมรู้สึกเหมือนกับว่าท่อนซุงเนี่ยมาจุกอยู่ที่ท้องผมจุกเสียจนของเก่าอั้นไม่ไหวทวารมันเลยเปิดจะตายให้ได้ ก็ได้น้ำมนต์ของพี่เนี่ยมาช่วยไว้ พ่อปู่ก็เลยบอกว่าอย่ามาเป็นศัตรูกันเลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันคนของพี่จะทำหน้าที่คอยดูแลความสงบส่วนหนึ่งของโนรีส่วนหนึ่งการขนของก็แบ่งกันคนละครึ่งพี่มีรายได้อื่นที่มากกว่าถ้าน้องมาขอแต่แรกก็คงไม่ต้องเจ็บตัวแบบนี้นายโนรีก็ยกมือไหว้พ่อปู่ด้วยความเคารพอย่างจริงใจ เพราะว่านักเลงโบราณน่ะเขาซื้อกันด้วยศักดิ์ศรีด้วยใจรักและเคารพเขาก็รักกันจริง นายท่าแกก็ไม่ว่ากลับจ่ายค่าดูเพิ่มขึ้นเพราะว่าท่าไหนๆก็ไม่ปลอดภัยเท่ากับท่าบางนกแขวกเพราะว่าได้พ่อปู่หมอนาคกับนายโนรีจับมือกันดูแลทำการค้าขายผ่านท่าเรือบางนกแขวกสะดวกแล้วก็ปลอดภัยที่สุด พวกนักเลงล้วงกระเป๋าวิ่งราวต่างก็ไม่กล้ามาอาละวาดที่นี่เพราะว่ากลัวบารมีของนายโนรีและก็พ่อปู่นั่นเองสงบได้ไม่นานนักพวกของนายโนรีเนี่ยก็ไปมีเรื่องกับอาจารย์ศักดิ์แถบบ้านดำเนินสะดวกโดยลูกน้องของฝ่ายโน้นน่ะมาล้ำเส้นเขตของนายโนรีก็เลยสั่งสอนไป ปรากฏว่าอาจารย์ศักดิ์มาเองนายโนรีเข้าต่อสู้แต่ว่าแพ้เพราะว่าอาจารย์ศักดิ์เนี่ยท้าฟันแบบคนละฉับ แกให้นายโนรีฟันก่อนแต่ฟันไม่เข้าแต่แกฟันนายโนรีหลังเป็นแผลเริ่มเลยถูกหามส่งโรงพยาบาลนอนรักษาตัวอยู่เป็นเดือน พ่อปู่หมอนาคก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลและก็รับปากว่าจะแก้แค้นคืนให้ขอให้นายโนรีหายซะก่อน พอนายโนรีหายดีแล้วพ่อปู่ก็ส่งจดหมายไปท้าทายอาจารย์ศักดิ์ดำเนินมาพบกันที่วัดหลักสี่ในดินแดนของอาจารย์ศักดิ์เลยทีเดียว โดยใช้กติกาเดิมผลัดกันฟันคนละทีมีนายโนรีตามพ่อปู่ไปพร้อมกับลูกน้องอีกเพียบ เมื่อเผชิญหน้ากันการประลองก็เริ่มขึ้นพ่อปู่ก็ตัดไม้ข่มนาม กูให้มึงฟันกูสองครั้ง กลางหลังกูเนี่ยแหละ ถ้ากูตายกูไม่เอาความมึงให้หามกูไปเผาเลย ส่วนถ้าหากว่ากูรอดตายกูขอฟันมึงทีเดียวพอ อาจารย์ศักดิ์ก็หัวเราะจนหนวดกระดิก ร้องบอกกับลูกน้องว่า <laughs> เออไอหมอนี่มันอยากตายก็ต้องให้มันตายสมใจอยากว่ะ พ่อปู่อาพัดเล่าอาพัดว่านมาอย่างดีแถมยังใช้วิชาคงกระพันถึงกระดูกดำก็เลยถอดเสื้อให้ฟันก่อนสองครั้ง ดาบในมือคมขาววับถูกฟันลงไปลงหลังพ่อปู่ดังปักปักสองดาบ คมดาบกระเด้งออกมาหลังแดงแบบที่เขาเรียกกันว่ายางบอน พ่อปู่หมอนาคเล่าถึงตรงนี้แล้วบอกว่าการต่อสู้มันใช้ทั้งกำลังและปัญญาเจ้าอาจารย์ศักดิ์ดำเนินเนี่ยมันเอาอาภัพทุกอย่างจะทำให้มันคลายก็ต้องใช้ปัญญาพ่อปู่หยิบดาบมาแล้วก็แกล้งเอามือลูบดูหมุนตัวกลับด้านหลังปากก็พูดว่า เออนี่มันคมนี่หว่านึกว่าทื่อ แต่ระหว่างที่หมุนตัวกลับก็พ่นน้ำลายถุยลงไปพร้อมกับร่ายคาถากำกับการถอนอาภัพ วิธีแบบนี้เขาเรียกว่าน้ำบ่อน้อยทำลายทำนบ อาจารย์ศักดิ์ดำเนินถอดเสื้อยืนให้ฟัน พ่อปู่บอกว่าข้าจะฟันให้ตายก็ได้ แต่นี้เห็นว่าเขาไว้ชีวิตน้องชายร่วมสาบาน ก็เลยยั้งมือฟันลงไปแบบไม่เต็มแรง เสียงฉุบเหมือนกับฟันถูกหยวกกล้วยเนื้อ หนังของอาจารย์ศักดิ์ดำเนินปริเป็นรอยแผลลึกเลือดไหลทะลัก ร้องโอยคำเดียวล้มฟุบลงกองกับดิน เลือดไหลนองลูกศิษย์จะพากันมามุงเพื่อจะพาอาจารย์ไปรักษา พ่อปู่ก็บอกว่า เอาละเอาละอย่ามุง มันไปไม่ถึงโรงพยาบาลหรอก เดี๋ยวกูจะทำพิธีประสานแผลให้ก่อน ว่าแล้วพ่อปู่ก็เอามือเป่าเสกคาถาคัดเลือดสามคาบ ลูบลงไปบนบาดแผลสามครั้ง ทุกอย่างก็สงบ เลือดหยุดไหล แผลก็ไม่อ้า ลูกน้องก็หามไปส่งโรงพยาบาล จากนั้นพอหายดีแล้วที่บ้านของพ่อปู่ก็มีแขกไปมาหาสู่เพิ่มขึ้น คืออาจารย์ศักดิ์จากดำเนินสะดวก แกก็คบเป็นเพื่อนกันมาจนตายจากกันไปเมื่อหลายปีมาแล้วค่ะ วันนี้ขอปิดท้ายกับคติธรรมที่ว่า คงกระพันอยู่ที่ศีล เมตตาก็อยู่ที่ศีล แคล้วคลาดก็อยู่ที่ศีล เสน่ห์ก็อยู่ที่ศีล อะไรก็ดีถ้าถือศีลห้าได้ ของดีมีอยู่ที่ตัวเอง อะไรก็ไม่ขลังเท่าศีล ของดีอยู่ที่คนดี อยู่ที่ศีล หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ